ธาตุ
ครับ
นะมีการไปมาหาสู่แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนวิชาซึ่งกันและกัน
ครับซึ่ง
รายการรู้ให้ชัดพระหล่อ รูปหล่อคณาจารย์ยอดนิยม มาเรียนรู้ศึกษาต่อยอดไปกับเรา รายการรู้ให้ชัดพลัด
ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ พบกับรายการรู้ให้ชัดพลัดนะครับมาเรียนรู้ศึกษา พระคณาจารย์นะครับ ทั้ง รูปหล่อ
ครับเหรียญหล่อยอดนิยม
นะครับ เหรียญหล่อยอดนิยมนะครับแล้วก็ พระปั๊ม
ครับ
นะครับ ยอดนิยมทั้งหลายนะครับวันนี้ ผม มาคุยอยากคุยกับพจน์ในส่วนของช่วงที่ เราเคยรู้ว่า หลวงพ่อทับเนี่ยท่านเก่งในเรื่องของเนื้อเมฆสิทธิ์ นะครับในการเล่นแร่แปรธาตุแล้ว
ครับ
หลวงปู่ศุขก็เป็นบุคคล ท่านหนึ่งที่ ได้
เข้ามาแลกเปลี่ยนวิชา
แลกเปลี่ยนวิชานอกจากหลวงปู่ศุขแล้วยังมีพระคณาจารย์อื่นอีกไหมครับเท่าที่พจน์ เริ่มลองศึกษา เกี่ยวกับประวัติของหลวงพ่อทับ
ครับ คือเรียนอย่างนี้ในยุคสมัยนั้นเนี่ย
ครับ
วิชาการเล่นแร่แปรธาตุเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ ทำได้ทุกพระเกจิคณาจารย์นะฮะ
ใช่ใช่ครับ
จะเป็นเฉพาะ
ครับผม
อย่างรูปที่เคยเข้ามาแลกเปลี่ยนวิชาเนี่ยตามประวัติแล้วเนี่ย
ครับ
อันดับแรกเลยคือหลวงปู่ศุข
ครับผม
วัดปากคลองเนี่ย
ครับ
ซึ่งหลวงปู่ศุขท่านก็เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุท่านหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
และถัดมาเนี่ยก็จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง
ครับผม
ซึ่งท่านก็เข้ามาแลกเปลี่ยนวิชากับหลวงปู่ทับ
ครับผม
วัดอนง
ครับผม
แล้วก็อีกรูปหนึ่งก็คือหลวงปู่ทับวัดทอง
ครับผม
ซึ่งท่านก็มีการเข้ามาแลกเปลี่ยนวิชา
ครับผม
แล้วก็เท่าที่ผม ค้นประวัติได้ก็จะมีหลวงปู่จันทร์วัดโมลี
อืม
ที่ทำพระปิตาแร่บางไผ่
ครับ
แล้วก็มีสมเด็จเจริญ
ครับผม
วัดระฆัง
วัดระฆังครับผม
ใช่ฮะที่ทำพระวัดระฆังหลังค้อน
ครับผม
แล้วก็ อีกรูปหนึ่งก็คือ วัด
สมเด็จสังฆราชแพร
สมเด็จสังฆราชแพรวัดสุทัศน์
ครับผม ครับผม
แล้วก็มี อีกรูปหนึ่งที่ทำเหรียญหล่อเจ้าสัวน้อยก็คือ
วัดชัยพฤกษ์มาลาครับผมเจ้าคุณโพครับผม
เจ้าคุณโพ วัดชัยพฤกษ์มาลาคือเกจิคณาจารย์เหล่านี้เนี่ย
ครับผม
เขาเรียกว่าเป็นสายวิชาการเล่นแร่แปรธาตุ
ครับ
นะมีการไปมาหาสู่แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนวิชาซึ่งกันและกัน
ครับซึ่งที่เราได้กล่าวมาเนี่ย วัตถุมงคลของพระคณาจารย์เหล่านี้ล้วนได้รับความนิยม
ใช่ฮะ
ซึ่ง เกิดมาจาก การศึกษาแล้วก็เล่นแร่แปรธาตุแล้วระหว่างเขาเรียกว่าระหว่างทางได้มีการแลกเปลี่ยนวิชากัน
ครับ ครับ
นะครับ
คือแบบนี้ผมเล่าอย่างนี้ดีกว่าคือการศึกษา วิชาการเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยคือถ้าในยุคเราเนี่ยก็เหมือนกับการศึกษาวิทยาศาสตร์นะพี่
ครับ
ผมบอกวันนี้เลย
ครับ
คือในยุคเราเนี่ย การเอาทองแดง
ครับ
การเอาพวง
ครับ
การเอาตะกั่ว
ครับ
เอาประหลอดมารวม
ผสมออกมาแล้วจะได้อะไร
คือในยุคเราเนี่ยเขาเรียกว่าหลักการวิทยาศาสตร์แต่ย้อนไปเป็นร้อยร้อยปีที่แล้วเนี่ยคือยังไม่ได้ถูกคนเรียกว่าหลักการวิทยาศาสตร์ยังไม่มีการเรียกค่า
ครับ ครับผม
AU CU
อ่าฮะ
ค่าทองเป็นอะไรพวกนี้ยังไม่มีการ
อ่าครับผม ก็คือ
ยังไม่
เอาง่ายๆก็คือไม่ยังไม่มีตารางธาตุสมัยก่อน
ใช่ยังไม่มีขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
พระเถระเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ต้องยอมรับว่าท่านเก่งมาก
ใช่
ท่านสามารถเอาเนื้อนี้ มารวมกับเนื้อนี้
ใช่ ใช่
เพื่อให้เกิดการแข็งตัว
ใช่แล้วผมเชื่อว่าท่านก็ไม่ได้
เวลาเย็นแล้ว
เริ่มทำท่านต้องศึกษาค้นคว้าตลอดนะครับกว่าจะได้
ใช่ฮะ
เป็น เนื้อของแต่ละ
เหมือนกับอะไรไหมเหมือนกับคือเหมือนกับ
ท่าน
สมเด็จสังฆราชแพรท่านเนี่ยท่านก็ไปเรียนวิชาการผสมเนื้อ
ครับ ครับ
จากท่านเจ้ามาวัดสามปื้ม
ครับ
ที่มาทำเนื้อนวโลหะกับดำ
ครับผม
เนื้อในเป็นสีนาค
ครับผม
หลวงท่านเจ้ามาวัดสามปื้มท่านก็มาถ่ายทอดวิชาการให้
อ่าฮะ
สมเด็จท่านก็เลยเป็นบุคคลหนึ่งที่รอบรู้เกี่ยวกับในศาสตร์วิชาการผสมเนื้อเหล่านี้
ครับผม
ซึ่งจริงๆไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่
เหมือนกับมีตอนหนึ่งที่เราเคยไปคุยกับ คุณอาท่านหนึ่ง
ครับ
ที่เทหล่อพระที่วัดสุทัศน์
อ่าฮะ
พี่จำถ้าพี่จำได้
ตามคุณขอเอ่ยนามนะคุณอาพัทยานะครับ
ครับ ที่ท่านเทหล่อพระชุดหนึ่งแล้วก็มีการใส่ ไอ้นี้เข้าไปใส่ประหลอดเข้าไปแล้วที่ท่านเล่าให้ฟังมันฟู่ขึ้นมา
ครับ แล้ว ฟู่ขึ้นมาครับผม
เพราะเนื้อมันไม่รวมกันแล้วท่านก็บอกควันนี้ขึ้นมาเป็นสีเทาเลย
ครับ อ่าฮะ
นี่คือหลักการในการเล่นแร่แปรธาตุคือผสมไม่ถูกช่วง
ครับ ครับ ใช่
ในการหลอมเนี่ยผมถึงเรียนว่าพระเถระเหล่านี้เนี่ยท่านเก่งมาก
ครับผม
ท่านรู้ว่าหลอมอะไรก่อน
ครับ
หลังจากนั้นให้เติมอะไร
ครับผม
มันเป็นสูตร
ครับผม
นี่แหละ
ที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยหรือที่พจน์เนี่ยคุยให้ฟังทั้งหมดเนี่ยมันเป็นที่มาของถามว่าแล้วมันมีหลักฐานอะไรที่รู้ คอยติดตามนะครับว่า ทำไมถึงเราศึกษาแล้ว รู้ว่า พระคณาจารย์เหล่านี้
เก่งจริง
ได้ เก่งแล้วก็มีการ แลกเปลี่ยนวิชากันจริง
ผมเรียนอย่างนี้พี่หลังจากที่ผมเขียนหนังสือหลวงปู่ศุขไปเนี่ยนะพี่ผมเริ่มมาเขียนหนังสือหลวงปู่ทับเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ผมต้องไปศึกษาวิทยาศาสตร์นะพี่
ครับ
ต้องไปเรียนรู้พวกนี้
ครับผม
เพราะอะไรไหมผมถึงพอเราเริ่มเข้าไปเรียนรู้เข้าไปค้นคว้าผมนึกว่าโอ้โหท่านเก่งมาก
ใช่
เพราะว่าการหลอมโลหะเหล่านี้เนี่ยเพื่อให้มันรวมและเกิดการแข็งตัวเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับผม
โลหะธาตุบางประเภทไม่เข้ากับโลหะชนิดนี้หรือไม่เข้ากับชนิดนี้เติมไม่ถูกช่วงเติมไม่ถูกเติมอันนี้ก่อนนั้นก่อนก็ไม่ได้ต้องเติมให้
ใช่ ใช่ ครับ
เติมอาจจะเติมทองแดงก่อนแล้วก็มาเติมตะกั่วแล้วก็มาเติมพวงหรืออะไรไอ้นี้เราไม่รู้สัดส่วนว่าท่านเติมอะไรก่อนอะไรหลังเพื่อให้หล่อพระออกมาแล้วเนี่ยเป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์
ครับ ครับ
แต่ผมรู้ว่าใส่อะไรแต่ผมไม่รู้ว่าเติมช่วงไหน
ครับ ครับผม
ผมถึงบอกว่าท่านเก่งมาก
ครับ
ตรงนี้
ครับแล้วก็ ที่เราปูพื้นฐานทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็ จะค่อยๆ ให้ดูว่ามีความเกี่ยวข้องอะไร
ครับ
นะครับ ในองค์ประกอบที่ เพราะว่าเรารู้ว่า ท่านมีการเล่นแร่แปรธาตุ ด้วยกันนะครับ
ครับ
ก็ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆเราปูพื้นฐานกันไปก่อนนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาคุยกันว่า ทำไม พระของ หลวงปู่อันนี้เป็นพระของหลวงปู่นะครับของ
ครับ
พระคณาจารย์องค์นี้นะครับพระคณาจารย์องค์นี้นะครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ